Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะแม่โอ้แป๊บนึงนะคะทักทายคุณผู้ชมแป๊บนึงค่ะพี่ก้องค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบนะคะวันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปค่ะวิดีโอคอลค่ะกับพี่ก้องปิยะค่ะผู้จัดละครค่ะแล้วก็ผู้จัดรายการของช่อง3ของเรานั่นเองก๊อฟแก๊ปจะมาคุยค่ะกับเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงปัจจุบันนี้ค่ะว่าพี่ก้องทำอะไรบ้างก๊อฟแก๊ปเห็นเนี่ยใน IG เนี่ยโอ้โหไปทำบุญนะคะช่วยผู้คนเยอะมากเลยต้องถามรายละเอียดพี่ก้องกันแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะคุยกันเลยดีกว่าแม่รออยู่
ถ้าอย่างนั้นน่ะเราไปสายตรงถึงพี่ก้องกันเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ
คิดถึงจังเลยวันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปต้องถามพี่ก้องปิยะค่ะเกี่ยวกับโครงการเติมพลังฮีโร่ไทยสู้ภัยโควิด
คิดถึงเนาะ
-19 ที่พี่ก้องเนี่ยได้ร่วมกับเพื่อนๆอยากให้พี่ก้องเนี่ยช่วยอธิบายนิดนึง
จริงๆโครงการนี้มันเริ่มมาจากพี่ท็อปดารณีนุชพี่ท็อปเนี่ยเป็นผู้บุกเบิกเริ่มโครงการตั้งแต่แรกมาเลยแล้วพี่ก้องก็แค่มาช่วยสานต่อแล้วก็มีคนที่เป็นเพื่อนๆในวงการดาราเพื่อนๆพี่ข้างนอกเนี่ยก็อยากจะมาร่วมด้วยต่างคนต่างมีก็บริจาคกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็ช่วยเหลือได้เท่าที่เราช่วยเหลือนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับแคมป์งานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนที่พี่ท็อปทำตอนแรกมันมีเงินที่ยังมีคนที่ร่วมบริจาคอยู่ก็มีเงินเหลืออยู่ก็เลยเอามาร่วมทำต่อทำต่อทำต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเวลาที่ไปแคมป์ต่างๆที่แบบเห็นภาพอะที่เราได้ช่วยเหลือความรู้สึกที่เราได้ทำเนี่ยพี่ก้องรู้สึกไงบ้างคะ
พี่ก้องมีความรู้สึกว่าตอนนี้นะคะทุกคนเนี่ยกำลังลำบากเหมือนกันหมดตัวพี่เองก็ลำบากนะคือทุกคนก็ลำบากพี่ก็ช่วยเหลือได้เท่าที่พี่ช่วยก็ถือว่าเป็นความสุขส่วนหนึ่งซึ่งในฐานะที่เราเองก็พอมีกำลังอยู่ช่วงนี้ที่สามารถที่จะมีคนมาร่วมกับเราเราก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ทำแล้วเราก็มีความสุขซึ่งบอกก่อนว่าตอนนี้นะทุกคนต้องการกำลังใจไม่ใช่แค่ประเทศไทยมันทั้งโลกเลยอย่างเงี้ยมันก็ยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ถ้างั้นเบรกโฆษณาสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยเรื่องไลฟ์สไตล์ส่วนตัวในช่วงนี้ค่ะว่าทำอะไรอยู่บ้างพักสักครู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาอัปเดตเรื่องราวของชีวิตและผลงานล่าสุดของพี่ก้องกันต่อละกับคุณน้องกอฟแก๊บ
เบรก2ค่ะก็ยังอยู่กับพี่ก้องปิยะนะคะตอนนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปอยากทราบมากว่าพี่ก้องเนี่ยทำรายการอะไรอยู่บ้างทางช่อง3คะ
ค่ะ พี่ก็มีรายการประจำอยู่ก็คือเผือกร้อนตอนบ่ายตอนนี้ที่มีอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็คือทำอยู่ทุกวันเสาร์ 4 โมงเย็นเป็นพิธีกรเองมีรายการนู่นรายการนี้นิดๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ฝากติดตามเนาะให้คนที่ติดตามแล้วตอนนี้นี่เวลาทำงานอ่ะพี่ก้องไม่ได้ออกกองอ่ะพี่ก้องมีวิธีการประชุมหรือว่าเวลาคุยงานกันยังไงบ้างคะให้แบบทุกอย่างยังดำเนินต่อไปได้
ตอนนี้ก็ใช้วิธีการคือใช้วิธีซูมประชุมนะคะเวลาประชุมทีก็ประชุมซูมเอาประชุมซูมทีก็เรียกร้องประชุมทุกวันนะคะก็มีประชุมมีนู่นมีนี่ตรวจงานอยู่ทางซูมอยู่ทางออนไลน์อยู่ก็ต้องทำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากจำเป็นจริงๆเข้ามาออฟฟิศมาเซ็นเช็ค
ทุกอย่างต้องดำเนินต่อเนอะสุดท้ายค่ะอยากให้พี่ก้องเนี่ยช่วยฝากกำลังใจถึงคนไทยทุกคนด้วยค่ะ
ตอนนี้ค่ะรู้ว่าทุกคนนะคะกำลังท้อแท้หดหู่เหนื่อยนะคะ เราก็ต้องเข้มแข็งนะคะเราก็ต้องคิดว่าสถานการณ์นี้มันเกิดขึ้นทั่วโลกสิ่งไหนที่เราทำดูแลช่วยเหลือกันไม่ให้โรคอันนี้มันระบาดไปข้างนอกได้เนี่ยเราก็ต้องทำ
ค่ะ
อย่างเช่นพี่ก็เก็บตัวอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนเลยพยายามที่จะไม่ทำให้เกิดการติดต่อเชื้อได้ซึ่งต้องช่วยเหลือกันนะคะตรงนี้สำคัญมากๆเลยซึ่งจะช่วยทำให้โรคนี้จบโดยเร็วนะคะ
ค่ะ
ก็หวังว่าทุกคนคงจะต้องมีความสุขนะคะแล้วก็มีกำลังใจฮึดสู้นะคะแล้วก็ดูแลกันและกันบ่อยๆดูแลคนในครอบครัวก็ระวังคุณพ่อคุณแม่หรือญาติพี่น้องก็ต้องระวังมากๆเลยสู้ค่ะเราต้องสู้นะคะ
สู้ค่ะ ขอบคุณนะคะวันนี้ที่ให้โอกาสนะคะให้ก๊อฟแก๊ปได้วิดีโอคอลรักนะแม่
ค่ะ
จุ๊บจุ๊บ
Bangkok Gossip กระซิบ